ข่าวสั้นกับ 72 นิวประจำวันที่ 14 กันยายนครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาพันเอกชนินทร์สิงหนาถนิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้ร่วมสังเกตการณ์การตรวจปัสสาวะกำลังพล นายทหารประทวนที่มีภาวะสุ่มเสี่ยง โดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และผู้บังคับกองร้อย ของหน่วยขึ้นตรง กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 โดยมีผู้รับการตรวจปัสสาวะจำนวน 13 นาย ณ กองบังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 จากนั้นเวลา 12 นาฬิกา ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และคณะนายทหาร ฝ่ายอำนวยการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้ตรวจเยี่ยมการรับประทานอาหารกลางวัน ของทหารใหม่ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 722 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 เพื่อตรวจสอบคุณภาพอาหารและปริมาณ พร้อมทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ณ โรงเลี้ยง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 722 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และในเวลา 14 นาฬิกา ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และคณะนายทหารกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้เข้าเยี่ยมนายวิชัยสภาพักษ์บิดาของจ่าสิบตรีขวัญจิตสภาพักษ์ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง พิการทุพพลภาพ พร้อมทั้งได้มอบเงินสวัสดิการให้กับครอบครัว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ณ บ้านเลขที่ 128/1 หมู่ 1 ตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ครับ